และวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะมาพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation b i m ิมนั่นเองนะครับขอต้อนรับคุณวิจิตประจิตคุณธนสรใจปลื้มแล้วก็คุณหมอภัชราเดชาประพันธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ท่านกลางนี่แหละครับที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็งคุณแม่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับตรวจพบเมื่อปีอะไรจําได้ไหมครับ รู้สึกจะ5 2หรือ5 3ปลายปี5 5 1, 1> ปลายปี5 1เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นท่าน3เลยหรอคะค่ะอ <c oughs> ุ๊ยทไมถึงรู้ช้าจังคะรู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าลรกกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไปเพราะลูกสาวบอกเขาจะคีบเอาเนื้อทั้งในสดๆก็เลยกลัวเ <c oughs> พราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตะ แล้วกําลังก็น้อยด้วยก็เลยไม่กล้าไปก็เลยทิ้งไว้ทิ้งไว้จนเป็นขั้นสามอาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ยปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริ่มๆตลอดแต่ผมไม่ใช่ประจําเดือนนะฮะตอนแรกมันก็มากระปิดกระปอยเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้าอ่ะออีะ ทำไมมันเป็นก um, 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 ้อนเลื่อนเล่่เหมือนกระตับเล่่อหลุดออกมาแล้วเขาไม่อยู่ไหลจะหายไหมก็ตกใจเหมือนกันพอลูกสาวกลับจากทํางานก็บอกปู่พาแม่ไปหาหมอหน่อยยอมตรวจใช่ไหมครั้นี้ตรวจแล้วพอไปแล้วพอหมอเขาบอกขั้นสามค่ะรู้สึกยังไงอ่ะก็เฉยเฉยําไม่เก่งขนาดนั้นเดี๋ยวอะคุณแม่คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันตอนที่ตรวจเจอตอนนั้นอายุประมาณ4ี่สบกว่า ไม่ใช่ตัดที่ตรวจห้าสิบกว่าอ๋อตอนนั้นที่ผ่าลูกกระเพาะตรวจภายในครั้งเดียวแล้วหมอนัดให้ไปอีกแล้วไม่ได้ไปได้ตัดที่ไปตรวจตอนที่เจอขนาจกันสากนสาอายุห้าสิบกว่าแล้วครับห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าก็ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขนาดจะโปรงนะทำไมปรงง่ายจังมันเหนื่อยหน่ายกับชีวิตก็เลยบอกเออปล่อยมันเถอะโอ้แล้วเป็นยังไงแล้วลูกสาวบังคับให้แม่ดูแลหรือเปล่าทำไงครับในเมื่อแม่ครับ บอกว่าไม่ันเหนื่อยกับชีวิตในเลี้ยงลูกเราเราก็ตกใจตอนนั้นที่แบบพอรู้ว่าเป็นขั้นสามใช่ไหมคะก็แบบตกใจว่าทําไงดีใครจะไม่ตกใจประเด็นขั้นสามใช่ก็คือก็ไปรักษาตามที่ที่คุณหมอแนะนํานะคะก็พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สนึงเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้แสงเคีโมไป50กว่าครั้งพักไป3เดือนแล้วแบบกลับไปตรวจ คุอหมอนัดเช็คอพกลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ำเหลืองอีกแล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังฉายแสงสหลังฉายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้อ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกเออเห็นว่าอ้วกกันแล้วั้วนีลยนะแพ้จะอยู่หรือจะไปก็ช่วงนั้นแหละทานจริงจริงจริงค่ะตอนนั้นปลงอะไรอย่างปลงตั้งแต่ก่อนก่อนที่เคยเคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งถ่าจะเสียเงินไม่ต้องรักษานะแล้วไม่ต้องร้องไห้ โรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หายลงไปเลยลงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกอยพี่จิตเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอย่างนี้เมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็ปร่งแล้วแต่เชื่อว่าหนูยังไงก็ไม่โปรยังไม่โปรแล้วหนูทำยังไงกับแม่คก็ตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ำแล้วลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคุณหมอบอกว่าต้องให้คมีฉายแสงคอร์สนึงซึ่งตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดกิโล คุนางรุมกันดูใช่คือแบบผอมมากแล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวละปล่อยเขาเถอะก็พอดีทํางานอยู่กับคุณหมอพัชะาาระอะค่ะคุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทํายังไงดีเพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละแล้วเราก็เนาะเต็มที่ต้องแบบหาทุกวิถีทางก็พอดีว่าคุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์ S <S <S 1> <S 1> ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรพิเชษให้หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองของที่จะไปปรึกษาหมออ๋อก็ออออคือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัวแล้วก็เวลาที่มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ยแกก็จะแบบสงอสังแงมาคือไม่แข็งแรงแต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสปิ๊งปังมาเราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทําอะไรมาเขาบอกลองไปดูสิ เราก็เลยไม่รู้จะทํำยังไงเราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหนก็มาปรึกษาคุณหมอพัชระอาหารแล้วคุณหมอก็เมตตาเพราะว่าทํางานกับคุณหมอมานานคุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่องเราก็จะปรึกษาคุณหมอทุกเรื่องคุณหมอก็สงสารเพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอก็เลยช่วยพามาที่บริษัทขอขอน<ป>ุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบีนเนี่ยหลังจากที่ให้คีโม50 กงครั้งก็คือใช้แสงคีโมประมาณ50กว่าครั้ง่ทั้งใช้แสงด้วยทั้งคีโมด้วยห้าสิบครั้งค่ารวมกันดีขึ้นไหมไม่ค่ะอาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยถึงว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลยแสดงว่าหนูตอนนั้นก็จะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน้าก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบเครียดด้วยทานไม่ได้เราก็เครียดเนาะคุณแม่ทานไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแค่จะร้อนูบว่าผมร่วงอะไรไหม ผมไม่รู้แต่มันจะร้อนเขาจะร้อนตลอดเวลาแล้วถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ออกถาข้าวไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนได้ได้เห็นอาหารหรือได้กินอาหารที่แมวก็จะอาเจียนใช่คุณภาพชีวิตนี่แย่มากน้ำหนักเหลือ3ากกิโลสามสิบสี่สามสิบสี่กิโลน้าหนัก42ตอนที่น้องมาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอรู้จักผิดพันธุ์นี้ได้ยังคะยังเลยค่ะยังเลยเหรอคะแล้วทีนี้พอพอน้องเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันมาจบลงตรงนี้ได้ยังไงอะคะ คือมันบังเอิญหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันน่ะนะคะว่ามีคนไข้ประจำของคุณหมอเองเนี่ยเขาก็เขาเขาก็ป่วยแล้วเขาก็ได้ทานอาหารเสริมเขาก็มาเล่าให้ฟังคือหมอโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่จะป้องกันแล้วก็ รักษาแบบองค์รวมคือให้คนไข้รักษาตัวเองด้วยแล้วก็เราก็ช่วยรักษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนไข้เล่าให้ฟังหมอก็สนใจว่าก็ดีที่ช่วยกันตัวเองก็จะได้ซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยแล้วก็ได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วยก็เลยศึกษาพวกคู่กันไปด้วยทีนี้พอเขาเป็นเนี่ยแล้วพอคนไข้แนะนําเขาว่าให้มาลองคุยกับศาสตราจารย์ดรพิเชษนะคะ ่าเขาก็ให้หมอมาด้วยเพราะว่าเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมคะหมอก็คิดว่ามันก็ดีมีประโยชน์เพราะาการความรู้ไปถูก้งถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเป็นวิทยาทานได้ดให้คนไข้ทั่วไปนะคะแล้วเป็นไงครัพอได้ฟังแล้วคือมันจะอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้องะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารเสริมทั่วไปเนี่ยเราก็รู้ว่ามีประโยชน์กับร่างกายแต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหนใ,ในร่างกายแต่ที่นี่ของอาจารย์สามารถอธิบายได้นะคะแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอน เห็นว่าที่บ้านคุณหมอเนี่ยน้องชายก็เป็นวิทยาสตร์การแพทย์ใช่ไหมคะคือพี่ชายเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัตตัวเองเป็นทันตแพทย์แล้วก็อยู่ในแม่วงการแพทย์ตลอดทั้งตระกูลซึ่งเป็นอาชีพที่ก็บอกว่าเชื่อคนยากใช่แล้วคุยกันไหมฐานจริงสางคนพี่น้องก็ก็คุยกันบ้างแต่พี่ชายจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เขาจะตั้งรกรากอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่ในวงการแพทย์ที่มีเพื่อนกับอาจารย์ที่ยังคอนแทคกันอยูอ่ทั้งแพทย์ทุกสาขานะคะเพราะเราทํำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นคืออส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์ที่เปิดใจนะคะทีอะ่อยากช่วยคนไข้ให้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาก็จะสนใจแพทย์ทางเลือกด้วย ค่ะก็คือทุกอย่างเนี่ยการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรักษาทั้ง p h ส s ก c a l p s ลไซโ l โลจิเคแล้วก็มายด้วยถ้าทำไปพร้อมกันเนี่ยผลมันน่าจะดีที่สุดคือไม่ใช่เพราะร่างกายนะครับจิตใจสมองไปทั้ง, <ทะ S 2> งหมดเล <3 S 1> ยใ่ะต้องมีจิตวิญญ,ญาณก็คือนั่งสมาธิสวดมน เพราะพวกนี้ค่ะเพราะพวกนี้เขาพิสูจน์แล้วว่ามันจะทําให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มด้วยอัหมอก็แนะนําตรงนั้นค่ะแล้วหนูผลิตณันอะไรไปให้แม่บ้างอ่ะก็เอาน้ําน้ํามังคุดนะคะแล้วก็แคปซูลก็เอาบินแปกนัทเห็นว่าทานน้ำมังคุดไม่ได้ใช่มันเป็นไงคะ มันลื่นคอแล้วปวดเฝื่อนก็เลยไม่ทานบอกไม่ต้องไปเอามาแล้วหรือาทานลำบากไม่กิทุกวันี้พี่ังทานอยู่แล้วอมันออกรสเปรี้ยวๆฝันๆแต่มันดีกับร่างกายมากนะคะเพราะนี่ทุกวันนี้ยังทานอยู่เพราะมันไม่ได้มีการใส่น้ำตาลหรือว่าใส่ผสมตัวอื่นเข้าไปเสร็จแล้วแต่แคปซูลทานได้ทานยังไงฮะตอนนั้นคุณแม่ทานสามเม็ดสามเวลา ก่อนอาหารเช้า9เม็ดต่อวันใช่เป็นไงคะกี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นพอหมดที่ลูกเอาไปให้เป็นหลอดใช่ไหมคะาารครับพอทานหมดเออรู้สึกดีขึ้นทานข้าวได้นอนหลับถ่ายคล่องอาาก็เออแสดงว่าถูกแล้วล่ะ <c oughs> อันนี้อันนี้รู้สึกได้ด้วยตัวเองด้วยตัวเองค่ะและหลังเริ่มมี<า>ความหวังนออะและหลังจากนั้นไปหาหมอไหมไปหาค่ะแล้วหมอเขาตรวจเจออย่ายไงไรบ้าง เขาบอกอเขาตรวจไปไหนเขาบอกอเรียบร้อยดีนะคะคุณป้า <S <S แล้วเขาจะให้วัสลีนมาหลังจากฉายแสงเขาบอกให้เราเอานิ้วเข้าไปนวดนวดมันจะได้เดียบเดีย,ยจะได้ไม่ไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนเราก็ทํา,า,าตามคแล้วก่อนนอนให้ให้นวดหน้าท้องเพราะมันโดนแสงมันจะแข็งแล้วก็นวดก็คือทําทุกอย่างที่หมอแนะนำทำตามหมดรวมทั้งบิมไปด้วยสัก ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึง<ช>่งได้ฐานะเป็นที่ปรึกษ,ษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไหมคะเห็นชัดนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทําอย่างอื่นหร,หรือกินอย่างอื่นนะคะ,<ช>คะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอน FLICT ว่าเพราะดีเพราะอะไระนะคะแล้วหมอก็คอยถามถ่ายอาการเขาอยู่ตลอดเพราะว่า ถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลางงานนะคะซึ่งกระทบกับเราใช่เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอตรวจเฉยๆไม่ได้ให้ยาแล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไระจากทางโรงพยาบาลน,นะคะเพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เขาทานมันมีอย่างเดียวก็จะอานเสริมค่ะก็คือคือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันดีขึ้นโรคต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยนะคะแล้วมัเล็งต่อน้ำเหลืองเป็นยังไงฮะก็แม่ คือเขาเขาเป็นมะเร็งปากมดลูกอแล้วที่บอกลามไปตามเนื้ำเหลืองเขาก็เห็นจุดหายจุดเป็นน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้เขาก็เลยฉายแสงควไปอ๋อมันอยู่ใกล้กันถูกไหมฮะเขาบอกไหวไหมคุณป้าควบวไปเลยไหวก็คือของเขาจะที่ที่เขาให้ผลตรวจมาให้หมอช่วยดูก็คือจะมีซีทีสแกนตอนแรกๆก็หกเดือนครั้งนะคะผลมันก็บอกว่าอ่า ไม่มีรีชั่นที่ลิมโนดแล้วนะคะก็ไม่มีอาการของมะเร็งที่อยู่ในขั้นจะลุกลามที่ตับน้ำเหลืองเนี่ยเขาดีขึ้นแล้วที่ปากมดลูกนะครับปากมดลูกก็ดีก็ดีขึ้นก็คือหมอก็เลยให้เขาไปขอประวัตินะคะว่าเออเอามาให้ดูเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพูดถูกไหมนะคะ ไปขอประวัติจากทางโรงพยาบาลน,นะคะ,คะ,ะก็หมอเขาก็เขียนให้ว่าน e g a t i นะคะคะเป็นงังไงว่าไม่มีเชื้อที่เขาเจออีกใช่ไหมคะค่ะทีนี้หลังจากที่รับประทานมาหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกเนี่ยคุณภาพชีวิตที่ว่าดีขึ้นเนี่ยยังไงบ้างคะผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้นอนหลับแบบจากคนผอมนี่ก็ หน้าอก,ก้าใจนี่ตึงขึ้นแล้วเพื่อนบ้านเขาก็เคย <c oughs> เคยติดต่อลูกสาวไปทานเหมือนกันก็บอกไม่ไหวแล้วพี่หน้าอกหนูใหญ่อยู่แล้วมันยิ่งใหญ่หนูเลิกแล้วเพราะว่าอย่างนี้แล้วรู้สึกไหมครับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะดีขึ้นค่ะตอนนี้เหมือนคนไม่ป่วยนะเนี่ยท<ค>ี่น,นั่ง<ค>อยู่กับเราตรงเนี้ไม่เหมือนคนป่วยนะไม่เหมือนคนบเรเลงขั้นสามเลยแม้แต่น้อยคุณหมอทักว่ายังไงบ้างไหมฮะ บอกวคุณป้าดีขึ้นนะทุกครั้งที่หมอนัดไปเจอเนี่ยบอกแข็งแรงปวดท้องไม่บองไม่ค่ะก็เลยบอกบอกคุณป้าดูแลสุขภาพดีมากนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอจะให้ไปสแกนอีกครั้งหนึ่งนะเดือนธันวาปีนี้เพื่อจะดูทันค่ะจะไปสแกนดูอีกครั้งค่ะให้ทำ t c สแกนว่าเซลล์มะเร็งยังอยู่ไหมค่ะก็อยากจะรู้ภายในแล้วมันจะไปโผล่ตรงไหนอีกไหมเริ่มยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ ก็เรื่อยๆค่ะตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนานหรอกในฐานะเป็นคนดูแลแม่หลังจากที่หนูที่ให้แม่ได้รับประทานผลิตพันเสริมอาหารนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของหนูที่มีต่อการดูแลแม่เป็นไงบ้างก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์และเราเนี่ยก็ได้แนะนําคนไข้เคสอื่นๆด้วยให้เขาสุขภาพดีขึ้นอย่างพวกเนื้องอกซีดผังผืดถูกน้ําช็อกโกแลตซีดเนี่ยก็ อาการดีขึ้นจากที่จะต้องผ่าตาดัดหรือว่าคุณหมอบอกต้องรอเช็คอัพอะไรเงี้ยคนไข้ทานเลย<ม>แล้วก็ถ้าอย่างมีเคสแปลกเราก็จะปรึกษาคุณหมอพัชระว่าเขามีอาการโรคนี้มาก่อนนะม,มีเบาหวานม,มีมีซีดด้วยจะแก้ตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยเราเราด้วยความที่เราก็ยังไม่ไม่มีวิชาการความรู้มากพอเราก็จะปรึกษาคุณหมอว่าจะช่วยคนป่วยให้ดีขึ้นได้ยังไงให้เขาหายได้สุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกตอนที่แม่ฉายคีโมห้าสิบครั้งกับความรู้สึกหลังที่แม่กินผลิตภัณฑ์นี้ไปหนึ่งขวดเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นที่คุณแม่รักษาทางคีโมฉายแสงเราทุกมากเห็นเห็นร่างกายเขาเห็นตอนที่เขาไปรักษากลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกสงสารแม่แต่พอเห็นแม่ทานตัวนี้แล้วเขาสดชื่นแข็งแรงคือฟังได้จากครั้งแรกที่เขาทานเนี่ยจากที่ทานไปวันเดือนหนึ่งแล้วเราโทรคุยเนี่ยเสียงเขาเปลี่ยน มีความรู้สึกว่าเสียงเขาสดใสขึ้นมีมมเรี่ยวมีแรงขึ้นจากที่เมื่อก่อนที่เวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเวลาเราโทรไปถามถ่ายอาการเขาจะพูดกับเราแค่สองสาคำแบบเสียงแบบเหนื่อยอไม่อยากพูดแล้วก็วางล้วก็อย่าถามเยอะเราเราก็ยิ่งเศร้าใช่เราก็ยิ่งเครียดใช่แล้วยิงวย่งแบบพอรู้ว่าแม่ทานข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเครียด แสดงว่าคุณภาพชีวิตของคนดูแลคนป่วยก็ดีขึ้นใช่คือเราไปไปด้วยกันนะใช่ไหมควับต้องถามต้องถามผู้บังคับบัญชาคุณหมอเองในฐานะที่คุณเหมียวทางานอยู่กับคุณหมอด้วยเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมฮะระหว่างที่เขาเขาจะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่คุณภาพในการทํางานผมเชื่อว่าคงไม่ไม่เต็มร้อยกับหน้าที่การงานใช่ไหมค่ะคือเวลามีคนป่วยไา้แรงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ป่วยไปด้วยอคือ จิตใจประ,ะการาแรกเลยนะคะ,คะแล้วก็กความกังวลมันก็มีผลต่อการปฏิบัติงานความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนป่วยอยู่ในบ้านทุกคนก็เครียดกันหมดรงั้นพอพอคุณแม่เขาดีขึ้นทุกคนเขาก็แฮปปี้กันมันก็ทำให้คนดูแลง่ายขึ้นนะคะอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เพราะว่าเห็นเขามาบ่นให้ฟังอยู่เรื่อยตอนที่รับการรักษาฉายแสงคีโมอยู่เนี่ยก็คือ,อลูกๆก,ก็พยายามเอาของดีๆให้คุณแม่ทานเพราะว่าคุณหมอก็ต้ตองให้เ,เพิ่มน้ำหนักเพื่อนที่ให้เม็ดเลือดขาวมันเพิ่มจะได้คีโมได้ดน,นะคะทีนี้เขาก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะก,กับแม่ นะคะอยู่ตลอดอเพราะว่าซื้อของดีๆให้ทานเนี่ยก็ไม่กินกินไม่ได้ก็นก <พอ S 2> คนมันจะาอเจียนเนาะจะให้กินอะไรละ่ะใช่ทานไม่ลงหมอก็จะต้องคอยบอกคอยสอนว่าต้องเข้าใจว่าคุณแม่ป่วยเพราะฉะนั้นคือเขาทานไม่ได้คือถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะทานเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วและสภาพจิตด้วยเนอะไม่ใช่แค่ร่างกายคืออันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของทัศนคติต่อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราด้วยไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือปกติแล้วเนี่ยสูขศึกษาของเราก็ให้ทานอาหารครบห้าหมู่แต่เราไม่สามารถทานได้ครบห้าหมู่จริงๆหรืออาจจะครบแต่ปริมาณไม่เพียงพอใช่สัดส่วนผิดหมดอ่ะเกลือแร่กับวิตามินเนี่ยกว่าจะได้ครบเนี่ยซึ่งมันยากแล้วมันสูญหายไปง่ายอ่าใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือ สำหรับส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลร่างกายนะคะค,คือเป็นคนเพราะว่าพี่สาวที่เป็นเภสัชเขาก็จะแนะนำให้เราทานอยู่แล้วค,คือตัวเองจะ,ะทานเพื่อป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราทานคุณแม่เราทานค,คนที่มีความรู้เขาก็ทานกันพวกคุณหมอเขาก็ทานกัน อันนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องป่วยะนะคะ,ะแต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันเหมาะกับมันไม่ได้ือทุกอย่างมีประโยชน์แต่ว่าทุกๆอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยขาดอะไรมันขาดอะไรแล้วมันบกพร่องตรงไหนด้วยเราถึงจะเสริมในจุดนั้นะนะคะเพราะฉะน,นั้นถ้าเลือกอาหารเสริมผิดเนี่ย มันก็เปลืองเงินแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ที่หนักกว่าน,นั้นคือบางทีมันจะทําให้อาการโรคเนี่ยลุกลามขึ้นไปอีกอเพราะฉะนั้นถ้าเราทานโดยที่เชื่อบอกต่อกันไปโดยที่ไม่มีความรู้ว่าการทานเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปสู่ระบบร่างกายเนี่ยอ,ออกฤทธิ์ที่เซลล์ตัวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ ผลของมันเนี่ยผิดเพี้ยนไปที่จดีกับร้ายไปด้วยใช่ใชเพราะว่าถ้าคนติดเชื้ออยู่แล้วไปทานในกลุ่มที่ทำให้รู้สึกสบายตัวนะคะกลุ่มนั้นเนี่ยถ้าทานลักษณะนี้จะทำให้เราสบายตัวเราก็นึกว่าเราดีเราหายแต่เชื้อมันจะเพิ่มจำนวนในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ยิ่งแตกตัวฝังตัวมากขึน,นะคะจะรู้อีกทีก็เหนืเมื่อมันแพร่มากครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้มีเชื้อโรคเราทานในกลุ่มนั้นได้มันก็จะทําให้การความผิดปกติหรือการอักเสบในตัวหายไปมันก็ทําให้ได้ผลดีนี่ะตัวเดียวกันแต่เป็นส่งผลกับคนสองประเภทไม่เหมือนกันค่ะแล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะทานค่ะลดหรือเยังไงให้แม่ เหลือวันหนึ่งสี่เม็ดเหลือวันละสี่เม็ดละก็เป็นเช้าสองก่อนนอนสองแต่ทานแล้วสายตาดีขึ้นเมื่อก่อนนี้สนเห็นไม่ได้เลยเป็นเบาหวานได้หรือเปล่าไม่ค่ะอ๋อนึกว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาอะไรกันเ่ยเมื่อก่อนเราจะตาโมโวะค่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าสายตาดีขึ้นมองเห็นเมื่อก่อนจะต้องแบบ ร้อยเข็มให้หน่อยเดี๋ยวนี้ทําเองได้หมดทุกอย่างขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณภาพชีวิตที่กลับคืนมานะครับก็จะเห็นได้ว่าคนรอบข้างทั้งหมดนะครับมีความสุขและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ทุกข์ร้อนและก็ไม่กังวลใจไปกับคนป่วยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3าท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ